นี่ครับน้องมาร์คอายุเท่าไหร่ฮะน้องมาร์คอ่ะ
22ครับผม
โอ้22ตอนนี้เรามีอาชีพอะไรมั่ง
ก็รับส่งนักเรียนครับหรือว่าใครจ้างไปตลาดผมก็ไปครับผม
อ๋อตอนเนี้ยนะ
ครับผม
จ้างไปตลาดหมายความไปยังไงฮะ
ก็ขับรถนี่แหละครับ
เหมือนกับวินมอไซค์เนี่ยนะ
ประมาณนั้นครับ
นะครับน้องมาร์คนะครับก็เป็นเนื่องจากเป็นอะไรนะเขาเรียกแข้งขาเป็นอะไรนะ
โปลิโอครับผม
อ๋อไปโปลิโอนะตอนนี้สามารถขับรถได้
ใช่ครับ ขับรถได้
เนาะ
ครับผม
ก็ ถือว่าเก่งนะครับตอนนี้ ยังมีรายได้เสริมอีกไหมบางครั้ง
รายได้เสริมก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับ
ก็บาง
อ๋อช้าช้าหน่อยช้าหน่อย
ก็ส่ง
อ๋อรายได้เสริมไม่แค่นี้
ครับผม ก็รับส่งนักเรียน
ก็รับส่งนักเรียนนะครับ
เราจ้างไปตลาดแล้วก็ไป
ครับตอนนี้ผมนะครับมานั่งซ้อนท้ายน้องมาร์คนะครับตอนนี้เนี่ยดูเนี่ย น้องมาร์คจะพายซิ่งยังไงก็เดี๋ยวติดตามนะฮะ นี่นะฮะ โอ้ไวกว่านี้ได้เหรอน้องมาร์คเฮ้ยอย่าเบาเบาเบาหน่อยเบาหน่อย เบาเบาช้าช้าหน่อยช้าหน่อย นี่ครับ นี่รถของน้องมาร์คนะครับเป็นรถไอ้เขาเรียกรถอะไรนะ
รถไฟฟ้าครับผม
อ๋อรถไฟฟ้าเหรอ
รถไฟฟ้า3 ล้อครับ
อ๋อ ไอ้ถ้าเกิดน้ำท่วมอย่างนี้บ่อยๆทำไงเนี่ย
ก็ เอารถไปจอดข้างนอกครับผมแล้วก็เดินลุยน้ำเข้าบ้าน
นี่ฮะน้องมาร์คนี่ก็ไม่ธรรมดานะ ฮะยังหน้าเด็กอยู่เนาะพูดถึงเนาะ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อว่าอายุ22แล้วเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ยมีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ
ฮะ
มีครับ
มีแฟนแล้ว
ครับผม
เอ้าอันนี้เรื่องจริงเลยนะ
จริง
เดี๋ยวจะจอดตรงนี้แป๊บหนึ่ง
โอเค
อ๋อ มีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้โอเคเลยครับสวัสดีครับน้องมาร์ค
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้
ก็ลำบากนะครับน้ำขึ้นสูงทุกวัน มันก็ขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ก็ มันก็ยังมีขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ
แล้วตอนนี้ชีวิตประจำวันที่เราอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีน้ำกัดเท้ามีอะไรบ้างไหม
ก็มีบ้างนะครับ มันก็มีเวลาเราเดินลุยน้ำหรือน้ำมัน ไอ้นี่นะครับ ยังไงอ่ะ คือเราเดินลุยน้ำบ่อยๆมันก็จะกัดเท้าเราแล้วก็ใช้ยาทาตลอดนะครับ
ก็ตอนนี้มีหน่วยงานที่ไหนก็มาดูแล
ก็มีเทศบาลนะครับตำบลบางเตย
ครับ ครับ
มาเข้าดูแลนะครับ
แล้วก็ทางอำเภอได้มาที่เจอ
ทางใช่ครับทางอำเภอเข้ามาดูแลด้วย
อสม
อสมครับผม
แล้วก็สต เนาะ
เข้ามาดูแลช่วยเหลือ
ครับ คือ ทุกวันนี้ เรา ดูสื่อต่างๆที่แล้วก็ติดตามที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่หรือว่าลำพูนเนี่ยที่น้ำท่วมหนักเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ สงสารนะครับ
ครับ
ก็เขาน่าจะลำบากน่าดู น้ำท่วมสูงขนาดนั้น ก็เห็นเสียชีวิตไปหลายราย นะครับ
นะครับ โอเคนะครับขอบคุณน้องมาร์คที่
ครับขอบคุณครับ
นะส่งกำลังใจไปให้ทาง คนภาคเหนือ
ครับผม
เนาะ แนมเราไม่ได้ อะไรนะช่วยเหลือทางอื่นแต่เราส่งกำลังใจไปให้
ใช่ ใช่ครับผม
ก็ฝากน้องมาร์คด้วยนะครับว่า ปทุมเราน้องมาร์คคนปทุมหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมคนปทุมครับ
ก็รอรับน้ำ
ครับผม <laughs> รับน้ำครับ
นะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ